ณ ปัจจุบัน 30%ของประชากรโลกอะสายตาสั้น และในปี 2050 เนี่ย 50%ของคนทั้งโลกเนี่ยจะมีสายตาสั้น และทวีปที่หนักมากที่สุดเนี่ยคือทวีปของเราเอเชียนั่นเองครับ
อาจจะมากกว่านั้นนะ
มากกว่านั้นแล้ว
มากกว่านั้นนะ เคย survey ในโรงพยาบาลนะ60%ใส่แว่นนะ ใส่คอนแทคเลนส์หรือแว่นนะ จริงๆ คือจริงๆ ไม่รู้อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะนะ เพราะว่าการศึกษามันก็มี vary เนาะ เพราะฉะนั้นบอกว่าอนาคต 50%สายตาสั้นก็อาจจะแบบ ก็ไม่ต้องน่าตกใจ มันน่าตกใจแต่ตอนนี้แล้วว่าคนปัญหาสายตาสั้นค่อนข้างเยอะมากใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าแต่แนวโน้มมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดสายตาสั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องของที่เป็นการศึกษาเลยที่มีผลต่อว่าอะไรที่ทำให้สายตาสั้นเนี่ยจริงๆ ส่วนมากเลยก็คือพันธุกรรมไอ้พันธุกรรมเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เลยสังเกตว่าถ้าพ่อหรือแม่สายตาสั้นเนี่ยลูกก็จะสายตาสั้นนะคะ อันนี้เป็นพันธุกรรมซะส่วนใหญ่เลยนะคะ แต่มันก็จะมีปัจจัยภายนอกที่มีผลที่จะทำให้สายตาสั้นเนี่ยมากขึ้นนะคะ ก็จะเช่นเรื่องของ activity ของเด็กนะคะ เรื่องของการมี activity outdoor นะคะ อาจจะด้วยสมัยก่อนเราวิ่งเล่นกันมากกว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการ อยู่ในเอาอย่างนี้คือ outdoor activity เราลดลง
เราอยู่กับหน้าจอกับคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็เด็กอาจจะขยันขึ้นนะ ใช้หนังสืออ่านหนังสือใช้ระยะใกล้ ใช้สายตาระยะใกล้เนี่ยมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสาเหตุอีกอันนึงทำให้มีปัญหาสายตาสั้น